ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า เงินปากผี บ้านดอนกอย เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปลายปี 2527 ที่บ้านดอนกอย อำเภอม่วง 30 จังหวัดอุบลราชธานี ในช่วงเวลาที่ความเชื่อเรื่องวิญญาณ และเงินปากผียังคงฝังแน่นอยู่ในวิถีชีวิตของชาวบ้าน พี่แมว หญิงวัย 30 ต้นๆ ที่เพิ่งย้ายกลับมาอยู่บ้านเกิด หลังได้หย่ากับสามีที่กรุงเทพ ตั้ม หลานชายวัย 15 ปี ที่สนิทสนมกับพี่แมวมาก และลุงชัย ชายชรา ผู้มีวิชาทางไสยศาสตร์ และเป็นอดีตหมอผีประจำหมู่บ้าน พี่แมวกลับมาอยู่บ้านเก่า ซึ่งบ้านหลังนี้ปล่อยทิ้งร้างมาหลายปี หลังจากที่พ่อแม่เสียชีวิต บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้2ชั้น ค่อนข้างเก่า และมีต้นไม้ปกคลุมรอบบ้าน ทำให้บรรยากาศดูวังเวงมาก ตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้าไป คืนแรกที่พี่แมวนอนในบ้าน ก็ได้ยินเสียงเคาะเบาๆจากใต้ถุน เสียงเหมือนเหรียญกลิ้ง เธอคิดแค่ว่าอาจเป็นสัตว์ หรือของหล่นโดยไม่ได้ใส่ใจ แต่พอหลายคืนผ่านไป เสียงนั้นกลับถี่ชัดเจน จนในคืนหนึ่ง เธอได้ลงไปดูใต้ถุนในช่วงเวลาตีสอง และพบกับเหรียญ1 บาทเก่าดำ วางเรียงอยู่เป็นวงใต้ถุนบันไดบ้าน เมื่อเธอหยิบมันขึ้นมา ก็ได้กลิ่นเหม็นคล้ายซากสัตว์ พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆ ข้างหู อย่าเอาเงินของข้า เสียงนั้นแว่วเบาแต่ชัดเจนพอจะทำให้ขนลุกซู่ พี่แมวนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ลุงชัยฟัง ลุงชัยเงียบไปสักครู่หนึ่งก่อนจะพูดว่า เงินปากผี เงินของคนตายโหงในบ้านหลังนี้นั่นแหละ เขาเล่าต่อว่า เมื่อ30 ปีก่อน มีหญิงชื่อนวลถูกฆ่าข่มขืนในบ้านหลังนี้ คนร้ายหนีไปได้ไม่ถูกจับ และตอนฝังศพ พ่อแม่ของนวลกลัววิญญาณลูกจะกลายเป็นผีเฮี้ยน จึงฝังเหรียญเงินไว้ในปาก ตามความเชื่อโบราณ เพื่อให้วิญญาณมีเงินค่าโดยสารไปยังปรโลก แต่เพราะศพของนวลไม่เคยได้ทำพิธีอย่างถูกต้อง วิญญาณจึงคงวนเวียนอยู่ในบ้าน หลังจากนั้นพี่แมวเริ่มฝันเห็นหญิงสาว ผมยาว ใส่ชุดสีขาวมายืนอยู่ปลายเตียงทุกคืน เธอมักจะพูดว่า เอาเงินข้ามา ตั้มซึ่งเคยล้อเลียนเรื่องนี้ ก็เริ่มเจอสิ่งแปลกๆในบ้านเช่นกัน ทั้งได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ เห็นเงาคนเดินผ่านกระจก ทั้งที่ในบ้านมีแค่เขา เมื่อถึงจุดหนึ่ง พี่แมวตัดสินใจขุดใต้ถุนบ้าน ตรงบริเวณที่พบเหรียญ และก็ได้พบกับโครงกระดูกมนุษย์ที่ยังมีฟันกรามอยู่ และในปากพบเหรียญ1 บาทอยู่จริงๆ ลุงชัยจึงจัดพิธีเชิญดวงวิญญาณขึ้นมา และพยายามส่งเธอไปยังสัมปลายภพ แต่ระหว่างพิธีนั้น เกิดพายุฟ้าคะนองอย่างรุนแรง อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เสียงร้องโหยหวน เสียงกรีดร้องรั่นบ้าน ก่อนจะเงียบหายไป หลังจากคืนนั้นทุกอย่างจะดูสงบลง บ้านไม่มีเสียงแปลกๆอีก และพี่แมวก็สามารถอยู่บ้านได้อย่างสงบใจ แต่ในคืนหนึ่ง หลังจากผ่านไปเพียง3 เดือน ตั้มพบเหรียญ1 บาทวางอยู่ใต้หมอนของเขา พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาในหูว่า ข้ายังไม่ไปไหน เพราะใครบางคนยังโกหก ตั้มตกใจสุดขีด และเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่แมวฟัง แต่พี่แมวกลับนิ่งเงียบ และพูดเพียงว่า เรื่องบางอย่างไม่ควรถูกขุดขึ้นมาตั้งแต่แรก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือน เมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ